นักข่าวสื่อชื่อดังรายงาน จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ยอมปล่อยฮาร์วีย์ บาร์นส์ให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้ว ด้วยราคาค่าตัวประมาณ 1,400 ล้านบาท นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรเงินถุงเงินถังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้บรรลุข้อตกลงกับเลสเตอร์ซิตี้สำหรับการเซ็นสัญญากับฮาร์วีย์ บาร์นส์ปีกตัวจี๊ดตามที่เดวิดออสตีน ผู้สื่อข่าวฟุตบอลชื่อดังจากดิเอธเลติกรายงานในวันพุธที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทีมสาลิกาดง มีข่าวว่าพยายามที่จะรับบาร์นส์เข้าสู่ทีมมาเป็นเวลานาน และตอนนี้ออสตีนได้ยืนยันว่าเลสเตอร์ซิตี้ได้ยอมรับข้อเสนอของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในการขายนักฟุตบอลวัย 25 ปีนี้ ด้วยราคา 38 ล้านปอนด์ประมาณ 1,444 ล้านบาท ถึงแม้เรื่องเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวของฮาร์วีย์ บาร์นส์กับทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังไม่ถูกตกลงอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้บาร์นส์ได้เริ่มเข้าร่วมทัพกับเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2018 และตั้งแต่นั้นเขาได้ลงเล่นให้กับทีมเลสเตอร์ใน 187 นัดของการแข่งขัน และยิงได้ 45 ประตู